ส่วนวันนี้คุณสมชายแสวงการได้ออกมาพูดถึงเรื่องของ อันตรายจากการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับซึ่งท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าวันที่8เราต้องไปลงประชามติกันด้วยนะครับ คุณสมชายแสวงการซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยระบุข้อความบอกว่าอย่างนี้ครับ คิด ให้ดีๆครับ ถ้าการลงประชามติ8 กุมภา เสียงข้างมากให้ล้มรัฐธรรมนูญ 2560 แล้วร่างใหม่ ได้แล้วเนี่ยอย่าว่าแต่หมวด1อย่าว่าแต่หมวด2ที่ยากในการที่จะคงไว้เลยนะครับไม่มีทางครับรัฐธรรมนูญจะถูกร่างใหม่ทั้งหมดทุกมาตรา แม้ว่ามาตรา1ที่เป็นข้อห้ามสำคัญห้ามแก้ไขเด็ดขาดเรื่องประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรหนึ่งเดียวแบ่งแยกมิได้ ข้อความตรงนี้เนี่ยจะถูกร่างใหม่ทั้งหมดไม่มีหลักประกันอะไรอีกต่อไป ต่างกันอย่างยิ่งกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราที่เราเห็นและตรวจสอบการร่างแก้ไขได้ในทุกๆมาตรา วันนี้คุณนิกรจำนงนะครับท่านผู้ชมครับเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยแล้วก็เคยเป็น เลขานุการคณะกรรมาธิการพิจารณาพรบประชามติได้ออกมาเคลื่อนไหว แล้วก็หยิบยกเหตุผล4ข้อผ่าน Facebook ส่วนตัวคุณนิกรบอกว่าอย่างนี้ครับ ผมในฐานะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรคภูมิใจไทย แล้วก็เคยเป็นเลขานุการคณะกรรมาธิการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติพรบประชามติ ผมขอชี้แจงให้ความเห็นต่อกรณีที่คุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้ออกมาให้ความเห็นว่าท่านและสมาชิกพรรคภูมิใจไทยเห็นชอบและสนับสนุนในคำถามตามที่คณะรัฐมนตรีของท่านได้ส่งคำถามประชามติไปยังกกต.ไปดำเนินการให้ประชาชนออกเสียงประชามติว่าท่านเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ และต่อมาเนี่ยนะครับมีผู้แสดงความกังวลและการไม่เห็นด้วยเพราะเกรงว่าเหมือนกับเป็นการเซ็นเช็คเปล่าไปเขาจะไปแก้ไขใดๆก็ได้โดยเฉพาะมาตรา 112 ซึ่งเกี่ยวเนื่องกับสถาบันและเกรงว่าอาจจะไปกระทบกระเทือนอำนาจส่วนที่สำคัญขององค์กรอิสระอย่างรุนแรงสมควรที่จะแก้เป็นรายมาตราจะเป็นการดีกว่าการแก้ทั้งฉบับ คุณนิกรบอกว่าอย่างนี้นะครับ ผมในฐานะที่ทางพรรคภูมิใจไทยได้มอบหมายให้ดูแลประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ และเป็นผู้ที่ได้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างต่อเนื่อง และยังมีส่วนในการพิจารณากฎหมายประชามติฉบับแก้ไขด้วยนะครับ ผมขอแสดงความเคารพและแสดงความนับถือกับความกังวลของทุกท่าน ที่เป็นห่วงความเป็นไปของรัฐธรรมนูญอันเป็นกฎหมายแม่บทที่สำคัญที่สุดของประเทศในครั้งนี้ แต่ผมขอชี้แจงเพื่อความเข้าใจดังต่อไปนี้ครับ ประการแรก ในถ้อยแถลงต่อสื่อมวลชนของคุณอนุทินนั้นได้พูดเอาไว้ชัดเจนมากว่าเห็นสมควรที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพื่อจะได้มีการแก้ไขในประเด็นที่มีปัญหาในรัฐธรรมนูญที่มีอยู่มากหลายประเด็นด้วยกัน โดยยกเว้นจะไม่ไปแตะหรือว่าไปแก้ไขใดๆในรัฐธรรมนูญหมวด1และหมวด2อันตลอดรวมไปถึงกฎหมายอาญาในมาตรา112ด้วย ส่วนการไปตัดทอนอำนาจขององค์กรสำคัญหรือว่าองค์กรอิสระนั้นยืนยันว่าไม่มีครับ ถ้าจะมีการปรับปรุงกันบ้างเนี่ยก็เท่าที่จำเป็นเท่านั้นแหละครับซึ่งต้องมีการหารือกันขอความกรุณาช่วยไปพิจารณาถ้อยแถลงนั้นของท่านอนุทินโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่เป็นประการแรกท่านผู้ชมครับ ประการต่อมาครับประการที่2คุณนิกรบอกว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าคุณอนุทินกับพรรคภูมิใจไทยนั้นมีจุดยืนที่แน่วแน่และมั่นคงในการปกป้องสถาบันมาโดยตลอด และได้ดำเนินการเกี่ยวกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่ง จะเห็นได้จากการที่คุณอนุทินเนี่ยเป็นผู้ลงนามเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพิ่มเติมมาตรา 256 และเพิ่มหมวด 15/1 ว่าด้วยการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ก็มีการกำหนดเอาไว้อย่างชัดเจนในร่างมาตรา 256/13 ซึ่งบัญญัติว่าร่างรัฐธรรมนูญที่มีผลเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 1 บททั่วไปและหมวด 2 พระมหากษัตริย์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2560 และกระทำมิได้จากกระทำมิได้ ในกรณีที่รัฐสภาวินิจฉัยว่ารัฐธรรมนูญมีลักษณะตามวรรคหนึ่งให้ร่างรัฐธรรมนูญเป็นอันตกไป นี่เป็นการอธิบายประการที่2นะครับประการต่อมาครับประการที่3ต่อกรณีข้อห้ามกรณีการไม่ให้ปรับปรุงแก้ไขหมวด1และหมวด2เนี่ยเห็นได้ชัด ว่าพรรคภูมิใจไทยได้ยึดถือไว้อย่างมั่นคง เห็นได้ชัดว่าแม้ร่างหลักที่ใช้ในการพิจารณาของคณะกรรมาธิการที่ผ่านมาซึ่งใช้ร่างจากพรรคอื่นที่แม้จะ ไม่มีข้อห้ามไว้แต่เมื่อพิจารณาในวาระ2หลักการส่วนนี้ก็ถูกเสนอให้ยืนยันไว้ได้โดยเห็นได้จากการเพิ่มเติมในร่างแก้ไขที่ผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมาธิการเสียงข้างมากในมาตรา 256/26/1 ซึ่งบัญญัติเอาไว้ว่า ในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้นำบทบัญญัติในหมวด 1 บททั่วไปและก็หมวด 2 ว่าในหมวดของพระมหากษัตริย์ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยมาบัญญัติเอาไว้โดยห้ามมิให้มีการแก้ไข ประการสุดท้ายครับประการที่4คุณนิกรบอกว่าผมขออนุญาตสรุปต่อประเด็นที่มีความห่วงใยต่อปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นจากการออกเสียงเห็นชอบ ต่อการเห็นชอบว่าสมควรมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ตามที่หัวหน้าพรรคอนุทินและสมาชิกพรรคภูมิใจไทยให้การสนับสนุนนั้น ในชั้นนี้จะไม่เกิดปัญหาตามมาที่กล่าวอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าในเชิงโครงสร้างกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ในครั้งนี้ถูกล็อกเอาไว้อย่างน้อย3ชั้นด้วยกัน ชั้นที่1คือกรอบนโยบาย และแมนเดต โดยคำยืนยันของหัวหน้าอนุทินถูกแปลงเป็นเงื่อนไขกำกับการยกร่างเอาไว้ก็คือห้ามแตะหมวด1และหมวด2ตั้งแต่ต้นทางของกระบวนการ ชั้นที่2คือกลไกรัฐสภาซึ่งแม้จะสมมติว่ามีความพยายามฝ่าฝืนกรอบดังกล่าวการแก้ที่กระทบกับหมวด1และหมวด2และองค์กรสำคัญซึ่งต้องใช้เสียงสวไม่น้อยกว่า1ใน3ซึ่งในทางข้อเท็จจริงทางการเมืองแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ขั้นที่3คืออำนาจประชาชนผ่านการประชามติ ซึ่งถือเป็นด่านสำคัญสุดท้าย ที่ต่อให้ผ่านกลไกรัฐสภาได้ยังต้องผ่านประชามติของประชาชนอีกถึง2ครั้งด้วยกันคือตอนแก้ไขมาตรา256ใหม่ ครั้งที่1และตอนที่รับร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับแล้วเสร็จเป็นประชามติครั้งที่3อีก1ครั้ง ซึ่งในสภาพสังคมการเมืองและวัฒนธรรมของไทยไม่มีความเป็นไปได้ในเชิงนโยบายเกี่ยวกับประเด็นอันเป็นห่วงนี้ที่ประชาชนจะให้ความเห็นชอบ คุณนิกรบอกว่าผมเองขอยืนยันด้วยความเคารพในความเห็นต่อข้อห่วงใยว่าในทางทฤษฎีรัฐธรรมนูญ สิ่งที่กำลังทำคือการเปลี่ยนวิธีการแก้จากการแก้รายมาตรามาเป็นการยกร่างใหม่ภายใต้กรอบไม่ใช่การเปิดอำนาจแบบไร้ขอบเขตแต่เป็นกระบวนการที่ถูกบล็อกกรอบเอาไว้ทั้งทางการเมืองทางรัฐสภาและโดยประชาชนครับ จึงขอสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงไปสู่รัฐธรรมนูญฉบับของประชาชนเหมือนกับที่เราเคยมีมาแล้วในปี 2540 เป็นฉบับใหม่ในครั้งนี้ด้วยครับเลือกตั้ง 69 #อนุทิน #พรรคภูมิใจไทย #ภูมิใจไทย #พูดแล้วทำ plus